ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎประจำวันที่ สิบหก มกราคมไปจนถึงสิ้นเดือนเลย ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลย ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์นะครับที่ดวงดาวเดินจริงนะครับ ดวงดาวไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนกระทบกับดาวอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับ และเราก็ใช้วิชาไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับก็จะมีดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์แน่นอนครับเดินสองวันครึ่งสองวันครึ่งสองวันครึ่งนะก็เอาเป็นว่าในรอบหนึ่งเดือนเนี่ยเดินทุกราศีเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของเรือนการเงินกันดีกว่านะครับดาวเจ้าเรือนการเงิน นะครับก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับซึ่งดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยนะครับในวิชาโหราเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะครับในช่วงนะครับของวันที่สิบห้าไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลาตีสี่สามสิบแปดท่านไปอยู่ในราศีมังกรก็แสดงว่าการเงินเนี่ยจะเกิดอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับก็จะโดดเด่นนะครับสำหรับบางท่านที่มีอะไรที่มันต้องดีลกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับในลักษณะต่างๆนะครับการเงินการทองก็สามารถสำเร็จได้ก็ต้องอยู่ที่ว่าทักษะของคุณเป็นอะไรให้คุณให้โทษนะครับและถ้าเกิดมีดาวที่เป็นคู่มิตรนะครับตั้งรับก็ยิ่งให้คุณกับดวงชะตานะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่านะครับการเงินของชาวราศีกรกฎนะครับปังปุริเยเนี่ยนะครับทำยังไงให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่ในพื้นดวงเนี่ยนะครับมีคู่ครองดีหรือมีแฟนดีเวลาดาวเข้ามาลักษณะประมาณนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับได้รับได้เงินได้ทองนะครับจากคู่สัญญาหรือคู่ครองได้เช่นกันนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะปังปุริเยนี่ต้องเป็นยังไงนะครับโอเคเลยนะก็ต้องบอกว่านะครับชาวราศีกรกฎนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะคุณมีเกณฑ์นะครับที่จะได้เงินทอง นะจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่มีความเพียบพร้อมนะครับนะบางคนเนี่ยนะครับมีคนมาดีลงานกับเราเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะเราก็ไม่รู้ว่าคนไหนนี่เขาจะมีเงินจริงนะคนไหนเขาจะเป็นอะไรไงนะให้เราดูคนที่เพียบพร้อมที่สุดนะครับพระนารายณ์ทรงเครื่องนะครับก็คือ เป็นปรางนะครับที่พระนารายณ์เองเนี่ยนะครับอยู่ในจุดที่นะครับมีออร่านะครับเขาเรียกว่าทรงยศเต็มที่เลยนั่นก็หมายความว่าถ้าเราจะทำธุรกิจธุรกรรมหรืออะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะครับนะให้เราเลือกคนที่พร้อมที่สุด นะครับในบรรดาหลายๆคนนะครับแน่นอนนะครับการที่เราดูเนี่ยเราก็ต้องดูความเพียบพร้อมในลักษณะต่างๆนะครับของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาของเรานะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคนที่พร้อมที่สุดนะครับคือคนที่เราจะนะครับร่วมหุ้นร่วมทุนด้วยหรือมีปฏิสัมพันธ์ในลักษณะต่างๆนะครับในขณะเดียวกันนะครับบางคนเองก็นะครับเป็นช่วงที่เนื้อหอมนะครับมีคนมาจีบเยอะนะในกรณีที่เพิ่งมาจีบกันใหม่ๆนะไม่ได้เป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้นะก็พยายามเลือกคนที่มอบอนาคตที่ดีที่สุดให้กับเรานะครับอันนั้นก็คือจะเป็นสิ่งที่ดีกับเรานะแต่คำว่าอนาคตที่ดีจะต้องไม่ใช่เป็นมือที่สองมือที่สามหรืออะไรนะเอาคิดง่ายๆนะครับแค่อย่าให้ผิดศีลข้อสามก็พอนะครับนอกนั้นถือว่าผ่านหมดนะครับนะก็ดูคนที่เพียบพร้อมนะครับก็จะส่งผลให้ชาวราศีกรกฎประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินการทองอย่างดีการเงินการทองจะเกิดจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเป็นเป็นส่วนใหญ่นะในช่วงนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับนะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ ดาวต่อไปก็คือดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษนะครับเราจะเรียกว่าภพกัมมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเรือนปุตตะที่แปลว่าการลงทุนบุตรหลานลูกหลานหรือไอเดียจินตนาการหรือความคิดสร้างสรรค์ต้องบอกได้เลยว่าดาวพระอังคารเนี่ยที่สถิตอยู่ในภพนี้เรือนนี้ส่งผลให้ชาวราศีกรกฎประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมทั้งการลงทุนทั้งการงานการลงทุนเนี่ยมาจากดาวเจ้าเรือนปุตตะปุตตะลาภะเนี่ยแปลว่าลงทุนออกดอกออกผลนะครับคิดอะไรกับเป็นเงินเป็นทองอันนี้ดีเยี่ยมเลยนะฮะอีภพเรือนหนึ่งก็ไม่น้อยหน้ากันนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะกัมมะไปลาภะก็หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองถือว่าเป็นช่วงที่นะครับชาวราศีกรกฎเป็นคนที่โชคดีมีโอกาสมากๆเลยนะก็อันนี้ยินดีด้วยเลยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีมีดาวตั้งรับที่ดีอันนี้ชัดเจนแต่ถ้าเป็นการกินีก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นๆได้เช่นกันนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะรวยจะปังจะเฮงเนี่ยต้องทำยังไงเรามาดูกันนะครับเขาเรียกว่าอยู่ให้เป็นนะไพ่สีดาเนี่ยเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่า เอ่อจริงๆแล้วก็เป็นไพ่เหมือนฟอร์มเยอะนะนะทำเป็นไม่สนใจนะแต่ว่าชำเลืองมองนะเห็นไหมมองลอดผ้านะครับนั่นหมายถึงว่านะครับคนภายนอกเนี่ยเขาดูเหมือนเราเฉยๆไม่สนใจวางท่านะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราใส่ใจเรารู้เรื่องเราตามผลงานตลอดนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าตัวของคุณเอง นะครับทำธุรกิจนะฮะการค้านู่นนี่นั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้มามากหรือน้อยหรืออะไรยังไงนะครับเราเองก็ต้องแสดงความรู้สึกให้เขารู้นะว่าเรามีความปรารถนาอยากจะได้ร่วมหุ้นจากส่วนนี้นะอยากจะมีส่วนแบ่งจากส่วนนี้นะเราก็ต้องพูดให้เขารู้ไม่ใช่ว่ามาทำฟอร์มนะครับทำให้เขามานั่งคิดเองเออเองนะเดี๋ยวมันจะพลาดโอกาสที่เราจะได้ขึ้นมาถ้าเราจะทำอะไรยังไงเนี่ยเราต้องเผยความรู้สึกให้เขารู้เนี่ยอย่างพระนางเห็นไหม นะครับเอามือปิดตาชำเลืองนะใครจะมารู้ใจเรา ใช่ไหมเราก็ต้องนำเสนอสิเราอยากได้อย่างนี้นะทำธุรกิจการค้าต้องการเอ่อเท่านี้เท่านี้เท่านี้เราก็ว่ากันไปนะเพราะถ้าเกิดเรามาวางฟอร์มเนี่ยลาภผลเราอดแน่นะอะไรประมาณนี้นะก็เขาบอกว่าให้นะครับทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเอื้อประโยชน์กับตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับอย่าฟอร์มอย่าเก๊ก <laughs> นะอะไรประมาณนี้นะครับไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะ ที่แปลว่าลับๆซ่อนเร้นต่างถิ่นแดนไกลนะครับอีกภพเรือนเนี่ยเขาเรียกสังคมเพื่อนฝูงนะครับการติดต่อก็ต้องบอกว่าในช่วงของ เดือนนี้การติดต่อยังไงต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับเหตุผลก็เพราะว่าดาวเจ้าเรือนสหชาตกอรินะครับแปลว่าเรามีเกณฑ์ที่จะเข้าใจผิดนะครับนะกับเพื่อนฝูงกับสังคมหรือผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์เราในลักษณะต่างๆนะก็เวลาจะพูดจะทำจะคิดอะไรยังไงต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนะก็คิดให้รอบคอบจะได้ไม่มีปัญหาอะไรเหตุผลเวลาดาวเจ้าเรือนสหชาตกอริเนี่ยมักคนมักที่จะเข้าใจผิดนะครับในลักษณะต่างๆเนาะแล้วก็พวกเอกสารสัญญายังไงช่วงนี้เบาๆไว้ก่อนนะครับยังไม่ให้คุณนะครับอีกภพเรือนหนึ่งวินาศนะวินาศไปอยู่ในเรือนอริก็แปลว่าศัตรูไม่มีศัตรูหมดไปในกรณีที่ไม่มีดาวอะไรตั้งรับนะแต่ถ้ามีดาวตั้งรับนะครับก็จะเกิดเรื่องเกิดราวนะครับตามความหมายภพเรือนนั้นๆนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับนะเอาละได้ไพ่นะครับหนุมานนะคือไพ่นี้ไม่ต้องกลัวนะครับเป็นไพ่ที่เอ่อคือพระหนุมานเนี่ยท่านเป็นทหารเอกของพระราม นะท่านเก่งที่สุดอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการต่อสู้หรือเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่แหละนะแต่ท่านเป็นคนที่ระมัดระวังตัวตลอดเวลานะฮะสังเกตจากใบหน้าที่แดงนะครับการที่เล่นนะครับดนตรีก็แสดงว่าก็ยังมีความแบบชิลๆอยู่อะนะแต่ว่าโอเคแหละนะครับปัญหาท่านก็ไม่ปล่อยปละละเลยนะท่านก็ยังมีการคุ้นคิดอ่านะครับท่านมีเป้าหมายอยู่ในใจนะครับทีนี้เอาเปรียบเหมือนเราเนี่ยนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนสหชะ นะครับมาตกอยู่ในเรือนอริเนี่ยแล้วได้ไพ่พระหนุมานเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราเป็นคนที่ถูกก็ไม่ต้องกลัวนะครับท้าชนได้ทุกสถาบันเนี่ยเขาว่าอย่างนี้นะนะครับเพราะพระหนุมานท่านเก่งไงถ้าเราเป็นฝ่ายถูกเราก็สู้หัวชนฝาเลยนะยืนยันด้วยนะครับเหตุผลยืนยันด้วยหลักฐานนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายผิดนะครับเราก็รู้จักขอโทษขอโพยนะครับดีที่สุดนะอย่าแบบตีเนียนนะครับหรือออกแนวประมาณว่ากลางๆอันนี้ก็ไม่ไม่ควรนะคือไพ่เนี้ยผิดยอมรับผิด นะถ้าผิดยอมรับผิดจะกลายเป็นว่าวินาศไปอริ อ่าวินาศไปอริก็คือเราผิดยอมรับผิดแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายถูกเราก็หัวชนฝาเลยนะแต่ขอให้มีหลักฐานนะครับแค่นั้นเองนะทุกสิ่งทุกอย่างก็นะครับเราจะชนะนะอะไรประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดหนึ่งนะดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอริ นะครับที่แปลว่าอุปสรรคนะแล้วก็ หนี้สินความอึดอัดใจในลักษณะต่างๆนะครับอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากเจ้าเรือนความสำเร็จที่เราเรียกว่าสุภาหรือคนอุปถัมภ์ค้ำจุนแน่นอนอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีเดชศรีมนตรีเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะติดขัดเรื่องอะไรก็มีทางออกตลอดด้วยเหตุผลที่ว่าดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยเป็นเกษตรนะถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีนะมีความเจริญมีความสำเร็จอันนี้ดีงามแต่สำหรับท่านที่นะครับมีดาวพฤหัสบดีปีนี้เป็นกาลกินีจรอ่าอันนี้ต้องระมัดระวังพยายามนะครับอย่าขัดกับผู้ใหญ่นะครับเรียกว่าอลิไปอยู่ในเรือนสุภะนะขัดแย้งเรื่องของความคิด นะครับก็พูดง่ายว่าพยายามอย่าไปล้ำเส้นใครนะครับใครจะเป็นอะไรยังไงก็เรื่องของเขานะครับนะบาปบุญคุณโทษทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเขาเลือกเองนะก็เราเองก็ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดนะครับเรื่องของคนอื่นเราก็อยู่ห่างๆไว้เหตุผลที่ทำไมต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าอย่าลืมนะดาวพระพุธเนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนสหชะสหชะอริก็แปลว่าความเข้าใจผิด มาจากสังคมและความเข้าผิดเนี่ยมันเกิดจากเราไปยุ่งเรื่องคนอื่นคือไปช่วยเขาไปอะไรประมาณเนี้ย นะก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงถ้าปังนะทำไงให้ปังยิ่งยิ่งขึ้นนะแล้วถ้าเกิดว่ามันแย่ล่ะทำไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับได้ไพ่สีดาลูไพ่นี่คือย้ำแบบเมื่อกี้เลยนะเห็นไหมเมื่อกี้ไพ่หนุมานนี่ก็สู้หัวชนฝานะเห็นไหมถ้าเราถูกอ่ะอันเนี้ยพิสูจน์ตัวเองถึงขนาดที่ว่าลุยไฟอ่ะนะพระนางสีดาเนี่ยไปอยู่กับทศกัณฐ์หลายปีนะครับคนในชาวเมืองเขาก็คิดว่าไป มีท้องกับทศกัณฐ์ทั้งที่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับไปมีท้องนะครับกับพระรามนะตอนที่ไปหาท่าน นะครับในเมืองนั่นแหละนะครับนะแล้วก็ท้องกลับมาชาวเมืองก็คิดว่าเนี่ยท้องทศกัณฐ์ท่านก็เลยพิสูจน์ตัวเองด้วยการเผาไฟเลยนะครับนะอะไรประมาณนี้ก็เหมือนเล่าแหละนะเวลาเราจะ ทำอะไรยังไงเราต้องนะครับจริงใจทุ่มเทนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดจากความจริงใจไพ่ใบนี้เนี่ยจริงใจถึงขนาดที่ว่านะยอมตายถวายชีวิตขนาดนี้เนี่ยแสดงว่าเราบริสุทธิ์จริงนะครับนะและความดีก็จะช่วยให้เราผ่านพ้นทุกอย่างนะครับไปได้นะครับความสำเร็จนะผู้หลักผู้ใหญ่จะรักใคร่เอ็นดูเนี่ยนะครับหรือสนับสนุนเราก็คือมาจากความจริงใจความตั้งใจความทุ่มเทของเรานะครับแบบเต็มคาราเบลนะครับอะไรประมาณนี้นะก็เขาเรียกว่าเอ่อคนดีเนาะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถ้าเราเป็นคนดีนี่ก็ยันได้เลยเต็มที่แต่ถ้าเกิดว่านะครับเราผิดนะก็ขอโทษขอโพยซะนะครับนะไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปนะเรามาดูกันต่อดาวพระศุกร์นะดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับในเรือนของราภะนี่เนี่ยเขาเรียกว่าลาภะนะลาภะแปลว่าโชคลาภสิ่งที่ปรารถนาโชคดีโชคลาภโชคใหญ่นะนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะมาจากหลักทรัพย์นะหรือครอบครัวหรือพันธุนะครับหรือที่ทำงานความอบอุ่นในที่ทำงานนะเขาจะเล็งกันเนี่ยเวลากรรมะกับพันธุเนี่ยเขาจะเล็งกันมันจะเชื่อมโยงกันนะฮะก็ต้องบอกว่านะครับในช่วงของวันที่ยี่สิบห้านะครับนะครับอ่า ถึงสิ้นเดือนนะครับเวลา เอ่อ สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะก็คือดาวพระศุกร์เองเนี่ยจะย้ายไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเลยนะจนถึงสิ้นเดือนเวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับไม่ค่อยสู้ดีนะครับเวลาดาวเจริญพันธุเนี่ยตกมรณะอันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับไปอยู่ในราศีกุมนะครับก็เขาเรียกพันธุมรณะก็อาจจะเป็นเรื่องยุ่งๆนะครับร้อนที่อยู่นะครับนะหรืออาจจะมีความขัดแย้งในที่ทำงานนะครับต้องอย่าลืมนะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยช่วงนี้จะแพ้ทางคนใกล้ตัวนะครับหนึ่งสหชาก็แพ้ทางเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะครับ ดาวพันธุก็ญาติพี่น้องนะครับคนในบ้านนะครับคนในองค์กรคนในบริษัทนะครับอันเนี้ยมีปัญหานะ โอเคสหชาเนี่ยเป็นแค่ความขัดแย้งกันแต่พันธุเนี่ยตกมรณะเนี่ยอันเนี้ยนะครับว่าจะทำอะไรยังไงต้องเกรงอกเกรงใจกันนิดนึงนะครับนะก็พยายามอย่าข้ามเส้นเนี่ยก็จะไม่มีปัญหานะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพก็ได้นะเราต้องไปดูแลเขาว่ากันไปนะอีกภพเรือนหนึ่งลาภมรณะเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่นะครับลาภมรณะเนี่ยก็แปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับก็ต้องระมัดระวังก็อาจจะมีของเสียของส้มนะครับหรืออาจจะหมดไปกับเรื่องของค่าใช้จ่ายคนในบ้านนะเกี่ยวเรื่องของสุขภาพอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ต้องบอกว่า ตรงนี้นะครับก็พยายามนะครับอะไรที่มันไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องใช้นะครับนะแค่นั้นเองนะก็อะไรที่มันอยากเราก็อย่าไปไปซื้ออะไรประมาณนี้เวลาดาว นะครับราพะตกมรณะแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะเห็นอะไรก็ชอบเห็นอะไรก็อยากได้อะไรประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ไงนะครับนะโอเค ไพ่พญายมนะเออไพ่นี้ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ต้อง เอ่อคิดหนักหน่อยนะเวลาจะหยิบจะจ่ายจะใช้อะไรคิดให้รอบคอบนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ไพ่พญายมเนี่ยนะครับถึงขนาดที่ว่าตัดสินใจ นะครับว่าจะให้คนเนี้ยขึ้นนรกหรือจะลงสวรรค์เนี่ยเห็นไหมท่านเนี่ยเข่งขรึมมากเลยนะบริวารท่านสุวรรณสุวรรณก็เข้มขรึมไปด้วยนะครับนั่นก็หมายถึงว่านะเวลาจะหยิบจะจ่ายใช้อะไรเนี่ยดูที่มันจำเป็นจริงๆนะถ้ามันไม่จำเป็นเราก็นะครับนิ่งๆไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเวลาดาวเนี่ยเข้าเนี่ยมันไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะเวลาลาภะตมรณะเนี่ยมันรักษาทรัพย์ไม่อยู่อยู่แล้วแล้วได้พญายมเนี่ยก็ไพ่มาเตือนว่าคิดให้หนักนะครับจะหรือจะลงทุนหรือจะทำอะไรยังไงคิดให้หนักนะครับมันอาจจะมีปัญหาได้หลายๆอย่างนะครับนะก็ไพ่มาเตือนนะครับนะก็พยายามนะครับใช้ที่มันจำเป็นไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งใช้นะครับเอาล่ะต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อดาวพระเสาร์นะครับ ดาวพระเสาร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกร นะครับเราจะเรียกว่าปัตตนินะครับอันเนี้ยบอกได้เลยเนี่ยนะครับพระเสาร์เป็นเกษตรดาวเจ้าเรือนการเงินมาอยู่ด้วยนะถ้าเกิดในพื้นดวงใครเองเนี่ยนะครับนะครับมีคู่ครองที่คอย support หรือช่วยเหลือในช่วงนี้คุณจะได้เงินเยอะ นะครับเงินมากนะถ้าในกรณีที่ในพื้นดวงเรานะเป็นคนที่โชคดีนะคู่ครองให้เงินอยู่เป็นประจำนะนะครับก็จะก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเราแพ้ทางคู่เนี่ยก็พยายามนะอย่าให้เขารู้ว่าเรามีเงินนะฮะเดี๋ยวก็จะมาเบียดเบียนเรานะครับนะยิ่งถ้าเป็นการกินีด้วยเนี่ยโอ้โหคู่สัญญาเนี่ยทำให้ปวดหัวมากเลยนะครับนะเอาละนะครับก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองเป็นเกษตรก็คนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีคู่นะเจอคนที่จะถูกใจนะครับมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ข้ามภพข้ามชาตินะ นะก็ถือว่าโอเคนะและยิ่งมาเจอกับดาวพระอาทิตย์ด้วยถ้ามีคู่ในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ที่มีเงินมีทองมีความสำเร็จนะครับและดาวพระอาทิตย์โยกเกณฑ์พฤหัสลักษณะประมาณนี้ส่งเสริมกันโดยธาตุอยู่แล้วนะครับนะธาตุดินส่งเสริมธาตุน้ำธาตุน้ำส่งเสริมธาตุดินนะก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับสำเร็จในเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองก็ยินดีด้วยนะครับนะกับชาวราศีกรกฎนะถ้าไม่ใช่การกินีนี่ถือว่าดีนะครับเอาละเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับได้ไพ่เอ่อเขาเรียกว่ากายตีนะไพ่นี้ถือว่าเป็นไพ่อยู่เป็นนะ คือท่านรอบรู้อะนะครับนะไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถานะครับนะถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจการค้านู่นนี่นั่นเนี่ยเขาเรียกว่าต่อรองยังไงก็ไม่เสียเปรียบนะครับนะคุณได้ฉันได้จบนะแต่บางคนเนี่ย นะทำธุรกิจธุรกรรมเนี่ยนะครับอาจจะเห็นตรงเกินไปอะไรอารมณ์อร่วยนิดๆหน่อยๆก็ไม่เอาเลยทำให้เสียโอกาสในลักษณะต่างๆนะเราก็ต้องมีการบวกลบคูณหารว่าอ่ะเนี้ยเราอาจจะเสียเปรียบนะแต่งานหน้าเราอาจจะได้งานต่อไปเราอาจจะได้ไงมันก็ต้องบวกลบคูณหารกันให้ดีเพราะไพ่แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นไพ่อยู่เป็นนะครับอย่างที่ผมบอกไปอ่ะยืดหยุ่นอารมณ์อร่วยนะครับบางครั้งเราอาจจะเสียเปรียบงานนี้งานหน้าเราอาจจะได้ก็ได้นะครับเป็นลักษณะประมาณนี้ก็เป็นไพ่มาเตือนลักษณะว่าเอาละคนเราเนี่ยมันต้องยืดหยุ่นนะฮะตึงเกินไปก็ไม่ดีหย่อนเกินไปก็ดีเอาทางสายกลางก็ดีที่สุดนะครับนะเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์นะอะไรประมาณนี้นะครับเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะเดี๋ยวเรามาดูดาวพระราหูกันนิดหนึ่งนะครับดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแน่นอนนะมรณะกัมมะนะครับก็ต้องบอกว่าคำว่ามรณะแปลว่าความเบื่อหน่ายก็ได้นะหรือสุขภาพหรือโรคภัยไข้เจ็บหรือเซ็งนะครับเวลามรณะไปอยู่ในเรือนของกัมมะเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นช่วงที่เราเบื่อเบื่อเซ็งๆนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องของความคาดหวังของคนอื่นนะมาจากไหนหนึ่งพฤหัสเนี่ยพอสุภะผู้ใหญ่คาดหวัง นะดาวเจ้าเรือนกัมมะไปลาภะก็เขาคาดหวังว่าเราจะทำผลงานให้เขาได้นะมีประโยชน์ต่อองค์กรบริษัทมากอะไรประมาณนี้เขาเลยคาดหวังทีนี้ถ้าเราทำไม่ได้ฝีมือเราไม่ถึงนู่นนี่นั่นนะมันก็เลยทำให้เราเบื่อทำให้เรากดดันตัวเองในลักษณะต่างๆอะไรประมาณนี้นะก็สำหรับชาวราศีกรกฎก็จะเจอลักษณะประมาณนี้พอสมควรนะครับแต่ก็นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าดาวค่อนข้างที่จะเดินดีนะครับเพราะว่าดาวอังคาร นะครับนะไปอยู่เรือนพระศุกร์พระศุกร์ไปอยู่ในเรือนของพระราหูพระราหูไปอยู่ในเรือนเขาเรียกว่าปริวัติเกษตรนะครับปัญหาต่างๆมันก็สามารถผ่านพ้นไปได้เทียบเท่าเนี่ย เป็นเกษตรเป็นเกษตรแล้วก็เป็นเกษตรนะครับก็ปัญหาต่างๆเรื่องอะไรประมาณนี้สามารถผ่านไปได้นะก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่านะครับไพ่นะครับจะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงให้ชาวราศีกรกฎปังปุริเยเลยเอาล่ะไพ่นี้ก็ต้องบอกว่าเออ เขาเรียกว่าบางอย่างนะ ก็ต้องตามน้ำอ่ะบางอย่างก็ต้องตามเกณฑ์ นะครับบางอย่างก็ต้องเป็นไปตามกฎระเบียบตามค่าธรรมเนียมตามอะไรประมาณเนี้ยนะครับนะเกี่ยวเรื่องของงานเกี่ยวเรื่องของอะไรเนี้ยนะครับบางครั้ง ก็ต้องอยู่ให้เป็นน่ะนะครับบางครั้งเราเออเราเอออาจจะเคยทำธุรกิจธุรกรรมใช่ไหม นะครับแล้วอาจจะเสียค่าในหน้า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทีนี้เราไปเจออีกที่นึงต้องเสียถึงสี่ถึงห้าถึงหกอะไรประมาณนี้ ไพ่ใบนี้ก็แปลว่าเราก็ต้องยอม นะครับเพราะถ้าไม่ยอมเดี๋ยวมันจะพังทั้งกระดานนะครับเนี่ยคือพระจันทร์เองเนี่ยท่านเป็นหนุ่มรูปหล่อ นะครับเพราะท่านเป็นหนุ่มรูปหล่อก็เป็นที่หมายปองของสาวๆใครเจอก็ชอบเนาะปรากฏว่า นะลูกสาวของท้าวสัพประชาวดีนะครับท่านก็มาชอบนะทีนี้ท่านไม่ได้ชอบคนเดียวสิ นะผู้หญิงชอบท่านทั้งหลายโอนนะครับท่านก็เลยรับเป็นภรรยาหมดแต่ท่านเนี่ยปฏิบัติกับคนอื่นไม่ดีนะครับปฏิบัติกับคนที่ท่านรักคนเดียวเนาะจนบรรดาสาวๆก็ไปฟ้องนะ ก็ปรากฏว่าพอตาเนาะก็ไม่ไม่พอใจไงนะครับนะว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงนะให้ลูกไปตั้งหลายคนแต่รักแค่คนเดียวอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยสาปเลยให้ลงมาโลกมนุษย์นะครับนะก็ได้พระศิวะเนี่ยคอยช่วยก็เลยกลายเป็นปิ่นผสมของพระศิวะขึ้นถึงจะมีโอกาสได้ขึ้นบนสวรรค์อีกทีนี้มันจะเป็นสะท้อนน่ะให้เราเห็นว่าบางครั้งนะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเราคนเดียวนะมันก็ต้องดูในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบๆข้างด้วยนะครับก็อยู่ให้เป็นนั่นแหละนะครับก็มาเตือนประมาณนี้นะครับอะไรที่มันยืดหยุ่นนะครับอะไรที่มันวินวินทั้งสองฝ่ายเนี่ยอันนี้ดีที่สุดนะครับนะเอาละนะก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมาเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีอย่างเยอะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปีห้าสิบจนถึงปัจจุบันหกสิบสี่ก็ล่อไปสิบสี่ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่สองราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีกหกร้อยหกสิบนะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่าหกร้อยหกสิบนะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้านะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ